วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับจุผมเมฆอิสานไทบ้านครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง มอดครับที่เราซื้อหัวอาหารไก่เล็กนะครับ มาให้หนอนนกเรานะครับ ดูครับมันจะมีตัวมอดอยู่นะครับมันจะมีตัวมอดอยู่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ตัวมอดเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้ปัญหานะครับ นี่นะครับ โอใส่ลงกระทะนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดังไฟครับ แล้วก็เคลียร์ๆให้มันร้อนๆนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการจุดไฟแล้วนะครับ ซึ่งผมแนะนำครับ ห้ามใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็ใช้ตะหลิวครับเคลียร์ครับ ถามว่าทำไมต้อง เอามาทำแบบนี้เพราะว่าเอาให้มอดมันตายนะครับ ทั้งไข่ทั้ง ตัวแมลงมาเลยนะครับ ก็เคลียร์ๆไปครับ จะให้หัวอาหารไหม้นะครับ ห้ามให้หัวอาหารไหม้เด็ดขาดนะครับ ไม่ได้เอาไปกาดแดดไม่ได้เอาไว้ตากแดดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไก่ขึ้นไปจิกกินครับ ตากแดดก็ใช้ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ มัน ก็พูดขัดๆคล่องๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนาน ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ แล้วก็คนๆไปจนกว่ามอดจะตายหมดนะครับ ครับตัวมอดครับ ก็เริ่มตายหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้โปรตีนถึงก็ตอกไข่ลงไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อยากให้ นกเราได้โปรตีนถึงก็ เอาไข่ตอกลงไปอีกก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหัวอาหาร ไก่เล็กนะครับมันมีโปรตีนอยู่แล้วครับ ไก่แรกเกิดนะครับ ก็เคลียร์ๆไปนะครับ ย้ำนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ ห้ามใช้ไฟแรงเพราะว่าไฟแรงอาจจะไหม้ไงครับ ก็ตัดไปช่วง ที่ผมทำเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เสร็จอย่างที่เรียบร้อยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ คือเราต้องพักเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงจะให้หนอนนกกินนะครับ พักให้มันเย็นนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่งทำการฆ่ามอดเสร็จนะครับ อย่าจะเพิ่งให้หนอนนกกินนะครับ เพราะว่าหัวอาหารมันยังร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าหัวอาหารร้อนบางทีก็จะร้อนมากเกินไปจนทำให้หนอนนกตายได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมฆอีสานไทบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ